สวัสดีสวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแดดออกแล้วนี่คือปลาเผาที่เราจะร่วมกันใส่บาตรนะครับ เดี๋ยวอนุโมทนาบุญด้วยกันเด้อพี่น้องปองไป แล้วก็คณะจะเดินทางไปสองสายนะครับ ไปวัด ปู่นะฮะ อันนี้คือของที่จะไปถวายปู่เด้อนกใส่หัวเรียบร้อยเด้อเด้อครับพี่น้องเด้อสาธุเกิดสมาธิอยู่ได้กินได้ทานเด้อจะให้กูจะให้ขาดครับผมใส่บกใส่บาตรเสร็จกะใครว่าเขามากินข้าวต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมกับอิวใส่บาตรหน้าบ้านนะครับมีผลไม้ เดี๋ยวจะห่อข้าวไปกินได้ด้วยล่ะ นะครับคือกับข้าวป้าแม่เพิ่นทำให้ นะฮะ โอ้ผักลวกสาธุเด้อเอ้ยเด้อเอา อืม เดี๋ยวข้างล่างก็ได้ผิว อืมอืมเดี๋ยวผมไป ดูข้างหน้าก่อน อากาศตอนนี้อยู่ที่ประมาณยี่สิบเก้าองศานะครับพี่น้องอุณหภูมิจะลดลงนิดหนึ่งนะครับแดดเริ่มจางป่างจางป่างปังชาแล้วพี่น้องเอ้ย นะฮะ อันนี้เราจะใส่บาตรหน้าบ้านกันนะครับพี่น้อง โอ้หมักบวบ บวบงูพี่น้องเอ้ยพี่นะ แค่ยำย่ำพด พดมันดูแลมันมันก็เลื่อยให้โอ้ชื่นใจชื่นใจพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ บวบงูนะครับพี่น้อง ประเทศราชินี โอ้พากันขึ้นเด้อล่ะเด้อ เจ้าก็ได้ได้บุญได้ทานกันเอ้ยเจ้าไม่ป้าและสาวไปไปถวายปู่ให้กับข้าวกับปลาเด้อ เด้อครับ นะมะเขือเทศราชินีกำลังแตก ผัก พี่เอาเอาเอาเฮ้ยก็ได้วางไว้ก่อนก็ได้ หน้าบ้านเรา ผักชีพี่น้อง อากาศดีมากเลย
เนี้ยวางใส่ที่ก็ได้
เออเออได้ได้ได้ ท่านยังไม่มาหรอกครับ วันนี้พระท่านมาองค์เดียวนะฮะพี่น้อง หลังจากที่เรารดเสร็จมันเจอแดดมันก็มีกลิ่นไอของไอดินนะครับกลิ่นไอดิน แต่กุหลาบกุหลาบอาหารตาอาหารใจนะพี่น้องนะ
กาแฟดีกว่า
เออกินเล็กเลยจ้าโอ้บวบงูเอาเสร็จแล้วล่ะอืม คนไปคนมาเสร็จคนหนึ่งแต่ก่อน เคยจอศาลาเทพท่านนะ แต่กุหลาบพี่น้อง อ่าเมื่อเช้านี้เรากวาดหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็ดูสะอาดสะอ้านนะครับพี่น้องเห็นไหม กวาดแล้วก็ ดูสวยงาม พี่อิ๋วพระกำลังมาพี่อิ๋ว นะฮะกวาดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้พระท่านมีองค์เดียววันนี้ ใส่บาตรกันนะฮะ กำลังมา ใส่ใส่บาตรแล้วอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมกวาดกวาดน้ำเด้อ
ถอดปลั๊กเหรอ
ทอดเรียบร้อยแล้ว
ปลั๊กหม้อนี่นะ
อืม อ่ะอธิษฐานในสักหัวอ่ะ สาธุเด้อกศนามาทุกขาเรียกกินได้ทานใน กุศลคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพระคุณเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ประดับประจำตัวผู้ข้าคุณพ่อมงคลสนมันยังใหญ่คนละครวงสุขน้องต่อสักเจ้ากรรมนายเวรทุกผู้ทุกคนและกายญาติพี่น้องพี่และพี่น้องชาวโลกทิพย์ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับผู้ข้าลูกหลานเด้อขออายุมั่นขวัญยืนร่างกายแข็งแรงได้อสาธุเด้อ เอาให้เป็นพ่อให้เป็นผอได้เจ้าได้ผู้บริหารเด้อ โอเคนะครับพี่น้องครับ